สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้เป็นด้ามงาฝักงานะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ มีความยาวอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฉ่ำๆสวยๆนะคะ มีดเล่มนี้ กั่นนี้ก็จะรัดด้วยนาคกับเงินนะคะ
สัญญาดัง สัญญาได้ดังไหม
ฝักงานี่ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน
สัญญา
นี่นะคะ
โชติเทวันโอ้โหดังแล้วคือสัญญาถูกต้องแล้ว
สวยงามนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ ด้ามงาฝักงานะคะ มีความยาวอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ มีดเล่มนี้ใบก็จะเป็นใบเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่4 นิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ เฉพาะใบนะคะ กันนี้ก็จะรัดด้วยนาคและเงินนะคะ เป็นมีดสำหรับ พกพานะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามนะคะ พกพาสะดวกนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาในมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ต้องการบูชามีดหลวงพ่อเดิม เพื่อไปพกติดตัวเพื่อไปเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ จะเอาไว้ที่บ้านหรือจะพกพาไปที่ไหนตอนไหนที่เราเดินทางนะคะ แล้วก็เอามีดของหลวงพ่อติดตัวไปด้วยนะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้ มีความสวยงามนะคะทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้นะคะ อยู่ที่8 นิ้วครึ่งเลยนะคะ มีดเล่มนี้ ด้ามรวมฝักอยู่ที่8 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ก็สวยงามเช่นกันนะคะ แต่เป็นด้ามไม้ฝักไม้ สวยมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ของหลวงพ่อเดิม เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็นี่นะคะ เป็น จักรนารายณ์นะคะ มีดเล่มนี้ นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดจากนารายณ์ ความยาวของใบก็จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีด 5 นิ้วนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดอยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาในมีดหลวงพ่อเดิมก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ลายจักรนารายณ์นะคะ ทุกท่าน สวยงามนะคะทุกท่าน นี่นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงหมูหมากาไก่รบกวนนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็จะมีเสียงพวกนี้ นกมีดหมอก็ขอสวัสดีนะคะ